มันถูกใจเลยบัด หลานเด่นเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ลูกเต้าเฮาเมื่อเลี้ยงเฮาพอ อ่า หลานเนี่ย เฮาให้เบิดเฮาเลี้ยงลูกมาเบิดหลายเขาเลี้ยงหลานที่ไม่ออกแม่นว่า แม่
มาทำบุญสังฆทานที่วัดหนองโว
มันมาเมื่อพ่อกับแม่ว่าพ่อแม่
ค่ะ นั่งเฝ้าอืม นั่งเฝ้าเด็กระบายสี น้ำเลยสิแล้ว เล่นดึงดึงไปยี่สิบบาท ระบายสียี่สิบบาทสี่สิบบาทแล้วค่ะ เด็ก เด็กกับของเล่นอืมของคู่กัน
อาคันเทวะ มาตาปิตุ
โอกาสยางไป ให้พระแล้วก่อน
มาปิยัญจา
ถวายอาหารแล้วก่อน
ยาปจานัง จารตานัง ทีคารตัง สุขายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
เขาไม่เขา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 
เข้าแถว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 เอาข้าวโพดก่อนพี่น้อง
เขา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  เอาไปต้มก่อนเอาไปใส่กระสามือหน้าอยู่มันยังดอก
สา ธุ
ไม่ใช่ก่อสากคือว่านี่ล่ะ
ไม่ใช่ภาษาบ่
เออไปใส่กระสามือนี่ล่ะ
เรียกก่อสากแล้วมืออื่นก่อสาก
อ่าค่ะสาธุค่ะ
เอาไปกับเพิ่นก็ได้บุญต่อเพิ่นน่ะ
เออให้ได้บุญหลายๆ ได้ไหมพี่น้องเออให้ได้บุญหลายๆ
ก็ มือของ ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือนะครับที่การก็คือว่านะครับประกอบเข้า ไปห่วงเข้า ไป
แต้มตาบ่แต้มดวงตา อ่าไหน
ตนควรพึ่งตนได้ผลแน่ ตนนั่นแหละ เป็นที่พึ่งพึงได้ และได้ผล จะพึ่งใคร ที่ไหนเล่า ไม่เท่าตน ตนพึ่งตน นั้นไม่ดีคือจิตต่ำนะครับ รักเสยยักษ์ในความดี